สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ไอเดียก็จะมาสอนวิธีทำให้จมูกดูเรียวสวย แล้วก็ไม่ต้องศัลยกรรมนะครับ ไม่เสียเงินด้วยครับ เทคนิคที่ไอเดียจะมาสอนเพื่อนๆวันนี้นะครับ ก็คือเขาวิจัยกันมาแล้วที่สหรัฐอเมริกาว่ามัน work จริง มันจะทำให้ปีกจมูกของเราดูเล็กลงนะครับ แล้วก็ส่วนเกินกระชับมากขึ้น แล้วตรงโคนของจมูกนะครับ จะได้ดูโด่งเป็นธรรมชาติ ไอเดียขอบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับ ว่าวิธีนี้เราจะไม่เห็นผลภายในข้ามคืนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากมีจมูกที่สวย เรียว เล็ก โด่งงาม ก็ต้องมี 1. ความอดทน 2. ขยันทำทุกวันนะครับ 3. ตั้งใจทำ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เอานิ้วโป้งมาปิดรูจมูกด้านซ้าย แล้วก็หายใจเข้าด้านขวานะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้มาปิดด้านขวา หายใจออกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็หายใจเข้าด้านซ้าย เอานิ้วโป้งมาปิดรูจมูกด้านซ้าย หายใจออกด้านขวานะครับ ทำสลับกันไปสลับกันมานะครับ 5 เซตนะครับ 1 เซตก็ทำประมาณ 20-25 ครั้งนะครับ เอ็กซ์ไซส์นี้นะครับจะช่วยทำให้ปีกจมูกของเราเนี่ยเล็กลงนะครับ โอเคครับ เทคนิคที่2นะครับ ก็คือดึงเนื้อตรงด้านบนของแก้มนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่ามันจะทำให้ปีกจมูกของเราดูกว้างมากขึ้น แล้วก็ทำหน้าจามนะครับ เหมือนเราจะจามทำ 5 เซต เซตหนึ่งก็ 20-25 ครั้งนะครับ เหมือนกัน พอทำเสร็จก็ย้ายไปด้านขวานะครับวิธีนี้จะช่วยในการลดริ้วรอยด้านบนของจมูกนะครับ ทำให้จมูกของเราดูเรียวเล็กกระชับมากขึ้นนะครับ ทำไประยะหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าจมูกของเราจะกระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ริ้วรอยจะค่อยๆจางหายลงนะครับ เทคนิคที่3นะครับใช้4นิ้วนะครับ แล้วก็ดันตรงปีกจมูกเข้าหากันนะครับ แล้วตรงโคนของจมูกจะดันออกมาด้านหน้านะครับ ทำหน้าจามนะครับ 5 เซต 20-25 ครั้งนะครับ ต่อเซต วิธีนี้จะทำให้จมูกของเราดูโด่งนะครับ แล้วก็ปีกจมูกของเราเล็กลงเรียวนะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ วิธีนี้เราจะใช้นิ้วชี้ดันปลายจมูกของเราขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้แรงจากจมูกของเราดันลงมาข้างล่างนะครับ คล้ายๆหน้าจามนะครับ ทำ5เซตเหมือนกัน 20 ถึง 25 ครั้งนะครับ จะช่วยทำให้จมูกของเราเป็นทรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูโด่งแข็งแรงมากขึ้นครับ โอเคครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนทักกันมาใหญ่เลยนะครับ ใน Instagram Facebook นะครับ LINE เต็มไปหมดเลยนะครับ ว่าทำยังไงให้หน้าขาวใสไร้สิว จากเมื่อก่อนเนี่ย ที่ไอเดียเป็นสิวนะครับ แล้วตอนนี้แม้แต่รอยสิวก็ยังไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวไอเดียสัญญาว่าวิดีโอหน้าไอเดียจะมาสอนวิธี ทำยังไงดูแลผิวหน้ายังไงใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ เอาใบหน้าของไอเดียมายืนยันเลยนะครับ ว่ามัน work จริงๆ แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ อดใจรอแป๊บหนึ่ง ไอเดียอยากจะมาขอโทษเพื่อนๆคนไหนที่เขียนมาหาไอเดียนะครับ แล้วก็ได้การตอบรับแบบช้ามากนะครับ เพราะว่าได้ข้อความเยอะมากนะครับ แต่ไอเดียสัญญาว่าจะตอบทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืม follow Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย